นี่ไม้ละ1บาท50สตางค์ปังๆค่ะ อร่อยอ่ะ พี่ไก่ย่างหมูวันหนึ่งประมาณกี่ไม้
ก็อย่างต่ำขั้นต่ำจะมี 9,000 ไม้
9,000 ไม้ ตะวันหมูปิ้งนะคะ1บาท50ค่ะฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ชาแนลนะจ๊ะ วันนี้ทุกคนค่ะก็จะดูได้เลยว่า คือดิฉันคือไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือหน้าแดงมากใช่ไหมโจ หน้าแดงมากทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับโจโจ้ด้วยนี่ ว้ายแอลกอฮอล์ฉีดหน้าฉันทำไม คือวันนี้ทุกคนมาช่วยเจ๊ต๊อกแต๊กขายของนะคะ แล้วก็มาขายทุเรียนด้วยที่หน้าร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า หมดแรงเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่าเปิดอันนี้ทุกคนเปิดเลยนะ YouTube แล้วก็เจอหมูย่างไม้ละ1บาทนะคะ ทุกคนค่ะในกรุงเทพ มีอยู่จริงนะจ๊ะ1บาท แล้วก็เห็นเขาย่างแล้วแบบฉ่ำน่ากินมาก หมูปิ้งไม้ละ1บาทข้าวเหนียว3บาท เคยเห็นไหมเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ก่อนไปเดี๋ยวพาไปดูทุเรียนก่อนทุกคนค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซอยตากสิน4นะคะ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ปากซอยมีเซเว่นตะวันหมูปิ้งนะคะ1บาท50ขายปลีกขายส่ง คุณพี่เขาบอกจริงๆแล้วคุณพี่เป็นโฮสเทลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โฮสเทลคืออะไรอ่ะ
โฮสเทลก็คือแบบว่าเป็นบ้านทำเป็นโรงแรมไงแม่
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง
วิชัยโฮสเทลนะคะ แล้วช่วงนี้แบบเศรษฐกิจทุกคนแล้วก็ไม่ใช่เศรษฐกิจโควิดก็เลยทำให้แบบว่าฝรั่งมาบ่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แรงบันดาลใจอะไรที่มาขายหมูปิ้งอ่ะ แล้วทำไมขาย1บาท50สตางค์อ่ะ
ก็จริงๆเอาจริงๆเราไม่ได้คิดจะทำจริงจังเลยนะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บตอนนั้นคุยกับลูกเล่นๆนะคะเหมือนกับว่าเขาถามว่าเหมือนกับในบัญชีเขาอะมีอยู่บาท50นะคะว่าแล้วจะซื้ออะไรกินได้ก็เลยบอกว่างั้นได้เดี๋ยวเราทำหมูปิ้งให้กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขาย
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของหมูปิ้ง1 บาท50สตางค์
ใช่ ใช่ค่ะปกติที่บาท ลูกค้าก็จะเป็นขาจำของตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ไก่ครับ
พี่ไก
ลูก่ ค้าเขาก็รับได้นะคะแบบไม่ต้องมารอ
พี่ไก่ปกติพี่ไก่ ย่างหมูวันหนึ่งประมาณกี่ไม้
ก็อย่างต่ำขั้นต่ำจะมี 9,000 ไม้
9,000 ไม้
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ
แล้วก็ออเดอร์
9,000 ไม้
แต่ถ้ามันมีออเดอร์เกินอย่างนั้นก็เกินกว่านั้นก็เป็นหมื่น
โอ้แต่ขั้นต่ำคือ 9,000 เฉลี่ยแล้วก็เป็นหมื่นวันหนึ่ง
ใช่ครับ
โหแล้วย่างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่ไก่คะ
ปกติก็จะย่างบ่ายสองเริ่มบ่ายสองก็จนถึง3-4 ทุ่ม
บ่าย 2ถึงประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้จองคือไม่ได้กิน
ไม่ได้กินครับ
ส่วนมากคือลูกค้าก็จะสั่งมาทางเพจตะวันหมูปิ้งแล้วก็เบอร์โทรนู่นนี่นั่นแล้วก็
ใช่ครับ
จะมารับอย่างนี้เหรอคะ
จะมารับเองหรือว่าบางทีก็เขาก็เรียกแก๊ปมาเอา
หรือไม่ก็เรียกแกร็บมาเอาเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกแก๊ปมาเอาแต่ส่วนใหญ่
แล้วบอกว่าอะไรนะถ้าความจริงแล้วชีเน่ไม่ได้จองมาก็จะไม่ได้กินนะวันนี้
จริงวันนี้ไม่ได้
ก็คือลูกค้ารับหมดแล้ว
ใช่ก็นี่ก็คือถ้าเกิดที่ไม่มาวันนี้ใช่ไหมจะต้องดึงของพรุ่งนี้มาใช้ แล้วพรุ่งนี้ก็จะต้องเป็นเร่งคนเสียบให้มาเสียบแทน
อ๋อเพราะฉะนั้นจะต้องจองไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ นี่เพราะชีเน่ก็ติดต่อพี่เขาไว้นะคะทุกคนค่ะเห็นไหม วันหนึ่งทุกคน 10,000 ไม้อ่ะตีกันไปเลย อันนี้เป็นหมูปิ้งนะคะที่หลังบ้านเขาเสียบแล้วก็เอามาให้คุณพี่ไก่นะคะทางด้านนี้เลยนี่แล้วนี่ก็เป็นหมูปิ้งนะคะทุกคนที่ย่างเสร็จแล้วนะคะ ไม้ละ1บาทนะคะ50 สตางค์ค่ะ นี่3 บาทได้กิน2ไม้เลยนะเธอ แม่ดูดิ1บาท ปังปังค่ะ อร่อยอ่ะ ฉันว่าอีโจต้องชอบคนอ้วนต้องชอบจริงๆ เนี่ยนะ เนื้อแดงเนื้อขาวแทรกมัน ต้องให้เครดิตเลยนะ ชื่ออะไรไม่รู้ให้หนูดูใน YouTube อะชื่อก็เป็นผู้หญิงกับผู้ชายมา พี่ไก่ร้อนไหมคะอยู่หน้าเตาตลอดเลยนะ ร้อนมากใช่ไหม
เป็นคนที่ชอบกินหมูย่างมาก นี่คือแฟนพันธุ์แท้หมูย่างเลย อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้กัน
ลองกินแม่ ค่ะ
อืม
เรื่องขอไม้หนึ่ง
มันจะมีความฉ่ำๆเนาะ
หวานหวานเค็มๆแม่
เอออร่อย อร่อย
เหมือนหมูปิ้งหน้าโรงเรียนอ่ะ
อร่อย อร่อยเลยแหละ
แม่แล้วความจริง่อ่ะ
ฉำๆหวาน
ความจริงถ้าหนูไม่ได้โทรจองบอกพี่เขาจะมาถ่ายเราจะไม่ได้กินนะ
ๆอืม
เพราะเมื่อกี้ลูกค้ามาก็คือไม่ได้นะ
หรอ
จะต้องสั่งแม่แม่นี่คือข้าวเหนียว3
อืม
บาทเยอะอยู่นะ
เยอะ
แล้วก็ยังไง
แล้วก็กิน
หมูเข้าค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวตามค่ะแม่ ใครอยากกินทุกคนก็สั่งได้ทางเพจนะ
เยอะอยู่นะดูดิ
แล้วก็เบอร์โทร ใครอยากมีอาชีพรับไปขายก็ติดต่อได้เลย เดี๋ยวชีเน่จะลงรายละเอียดไว้ให้
50ไม้ขั้นต่ำนะ 100 200 300
เออ
120 ไม้6ชุด50ไม้10ชุด
ปกติ
ตักกันเป็นร้อยไม้อ่ะ
100ไม้ 100 ไม้ 50ไม้50ไม้60ไม้10 ชุด 200
อร่อยมาก
มีเวลารับด้วยนะ
ไม้ 100ไม้
แต่รู้จัก50 ไม้ได้แล้ว
300 ไม้8ชุด
เลิศ
คุณจูน
เลิศค่ะ
อันนี้คิวของเมื่อวานพอคิวพรุ่งนี้นะ
ปังมากทุกคนค่ะ นี่หมูปิ้งอู้ไม้ละ1.50บาททุกคน
กำนี้ยังไม่ถึง5 บาทนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้100ไม้
อร่อยอ่ะ
ดูดิ
125 บาท ใช่ค่ะเหมือนกับพอหมูปิ้งปุ๊บก็เอานะ
เป็นไง หวานเค็มกลมกล่อม
ชุ่มๆก็อารมณ์เหมือนแบบหมูปิ้งโรงเรียนตอนเช้าแต่มันดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะข้าวเหนียว3บาทอะแก
ใช่
หมูปิ้งบาทหนึ่งอะ50สตางค์ ฉ่ำ
มีทั้งแบบมันและแบบ
ๆยังไงคะ แม่ กินไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้โห ยอมใจนางแล้วบอกว่าไงนะ จะกินอาหารเลยนะ อา
ที่นี่
หารคีโตเหรอ นี่คืออาหารคีโตของแม่เหรอ
มันหมดแล้ว
ที่จะลดน้ำหนักอ่ะ
เออฉันกินคีโตอยู่อีดอกแล้วทำไมต้องเพิ่มถ่ายด้วยเนี่ย
งง อีเน่ มึงไปออกกำลังกายสิ มึงไปวิ่งที่กกทสิ จะไง
อร่อยมาก
อร่อยจริงทุกคนค่ะ ใช่ทุกคนค่ะ อย่างที่โบกัสบอกนะคะว่า มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ถ้าว่าไม่ได้จองคิวไว้ก็คืออดนะคะ เป็นไง <laughs> อยากได้สัก300ไม้ไปฝากตอกแตก แต่ว่าพี่วาซีบอกว่าไม่ได้เพราะว่า เกินออเดอร์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าที่จองไว้จะไม่ได้นะคะ ก็ได้แค่50ไม้ค่ะทุกคนนี่50ไม้นะคะ
ใช่
สุดปัง ยังไงคะ คนพิการคนไร้บ้านฟรีแค่บอกว่าไม่มีกำลังซื้อกล้าขอกล้าให้
ก็คืออย่างที่อย่างตรงตัวเลยค่ะคนพิการคนไร้บ้านคนตกงานหรือคนที่เขาไม่มีอ่ะเนาะเราก็คือแบบแจกให้อยู่แล้วก็คือปกติเราจะให้ชุดหนึ่งคือ30ไม้แล้วก็ข้าวเหนียว2ห่อก็จะได้อิ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อ โอ้ยก็อิ่มเลย
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าสวยด้วยนะ ใจบุญด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อย ได้กินหมูปิ้ง
ค่ะ ใช่
อยากมากินต้องไปมาที่ไหน
ก็ที่นี่เลยค่ะสมเด็จเจ้าตากสิน4นะคะก็คือจะใกล้กับ BTS โพนิมิตรถ้ามาจาก BTS ก็ทางออกที่1เดินเข้ามานิดเดียว
เดินไม่ไกล BTS อะไรนะคะ
ไม่ไกล โพนิมิตรค่ะ
หรือว่าถ้าใครสนใจแบบว่าอยากรับไปขายติดต่อได้ที่ไหนยังไง
เพจตะวันหมูปิ้งเลยค่ะก็คือทักมาแอดมินก็จะส่งรายละเอียดให้เลยนะคะไม่มีค่าแฟรนไชส์ซื้อแค่ค่าหมูไม่มีขั้นต่ำด้วย
แล้วก็อยากส่งอยากสั่งอยากกินอยากอะไรก็ที่นี่เหมือนกันอุ้ยเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะคุณพี่
ได้ค่ะ ค่ะ